การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ร่วมกับพันธมิตรหลายหน่วยงาน ทั้งมูลนิธินายช่างไทยใจอาสา กฟผ กฟน กรมโยธาธิการและผังเมือง สมาคมวิชาชีพ สถาบันการศึกษาและเครือข่ายจิตอาสา ร่วมเปิดโครงการ ฟื้นฟูซ่อมแซมระบบไฟฟ้าแสงสว่าง และตรวจสอบความเสียหายบ้านเรือนภาคใต้ ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จังหวัดสงขลา โดยมีนายจิรวัฒน์มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายประสิทธิ์จันประสิทธิ์ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายสำราญขุนฤทธิ์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สาม ภาคใต้ จังหวัดยะลา และนายจรุวัฒน์เนียมเล็ก ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สอง ภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมพิธี โครงการดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า ธันวาคมนี้ เพื่อสำรวจและตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย รวมถึงตรวจเช็คปลั๊ก สวิตช์ เบรกเกอร์ ตู้โหลด พร้อมประเมินความแข็งแรงของโครงสร้าง เช่น เสา คาน พื้น ผนัง และหลังคา ก่อนดำเนินการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนใหม่ เพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ไฟดูด และไฟไหม้ โดยทีมวิศวกรและจิตอาสากว่า สองร้อยห้าสิบ คน ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่สำคัญ ได้แก่ โรงพยาบาลหาดใหญ่ โรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคี และโรงเรียนในสังกัดสพฐ ให้กลับมาเปิดดำเนินการได้อย่างปลอดภัย พร้อมจัดเก็บข้อมูลสนับสนุนหน่วยงานท้องถิ่น ในการวางแผนฟื้นฟูและเยียวยาในระยะยาว เพื่อสร้างต้นแบบการฟื้นฟูหลังภัยพิบัติที่สามารถขยายผลทั่วประเทศในอนาคต